ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับทุกคน สาวเจ้าว่าเป็นอย่างหนาว
ของแซ่บ
ยอดมอนอ่อนยอดมอน ที่เก็บไปเฮ็ดอันเมนูสุดอัน สุดระทึก
ลืมเก็บก็ว่าโลดได้ออกมาเก็บไหมเนี่ย
ลืมเก็บว่าพุ่นเหพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ ว่า
เอาหลายอย่าไปใส่หลา
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ย
ยอดใบมอน หรือใบมอน
ไปพี่น้องไปเบิ่งกันบาดนี้ว่าเบาก็จะไปใส่ให้หยัง ลืมแล้วก็ออกมาใหม่ได้นะจ๊ะ
ไป สวัสดีครับบ่าวก๊อต Esan channal ครับผม มื้อนี้บ่าวก๊อตสิมาต้มซั่วยำกบ ใส่หอมลงไปพี่น้องตำก่อนตำเครื่องก่อน บ่ใส่หลายเนาะไว้แต่พี่น้องไว้แต่โรยหน้าพร้อม เอาไปเผ็ดจังหน่อยเนาะ พี่น้อง ตำเคียง ใส่ละซากนะ ซากเสีย เอาพี่น้อง ตำมันแห้งบ่ได้เด้พี่น้อง มันสะเทือนลงข้างล่างพุ่นอ่ะมันอยู่ในห้องครับฝนตกไปใส่บ่ได้ ฝนตกก็ได้เอา เฮ็ดเมนูนี่กินมันก็นะสนอกบ่มีสูตรใดดอกพี่น้องบ่มีสูตรนำผู้ใดดอกบ่ก๊อตเฮ็ดขึ้นมาเอง ก็ บ่ฮู้ว่า ผู้ใดเคยเฮ็ดจังซี่ก็บ่ก๊อตก็บ่ฮู้แต่ว่าบ่ก๊อตก็ เฮ็ดตามใจเจ้าของนะ บ่มีสูตรตายตัวครับผม น้ำเดือดเลยพี่น้อง เคียงที่เขาตำมาเอาลงไปพี่น้อง ลงไปเลย ล้างโคกลงก่อนพี่น้อง สูตรบ่ก๊อตอ่ะ ปลาร้าลงก่อนพี่น้อง ปลาร้าลงให้เข้มข้นก่อน คล้ายๆเขาต้มนั่นซะก่อนพี่น้องต้มน้ำนั่นซะก่อน ต้มน้ำให้ฟดเดือดๆดีๆเขาจะไปเอาเขียดลง เดี๋ยวจะให้ปรุงที่หลัง <laughs> โอ้พี่น้องลืมใส่มะขามเปียก เอาใส่ก้อนหนึงพี่น้องอย่าใส่หลายมันที่ส้ม ครับพี่น้อง หลังจากน้ำฟดเดือดแล้ว เราก็เอาเขียดลงมานะ เอาลง บ่าวก๊อตบ่สับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ บ่าวก๊อตเอาลงเป็นโตจั่งซี้เลย ครับ ลงเป็นโตจั่งซี้เลย ครับผม สับมันสิมุ่นโพด อู้ ตัวนี้โตใหญ่ พู้นล่ะ ตัวบักใหญ่เลย พู้นล่ะครับ บักใหญ่เลยครับผม อันนี้สูตรบ่าวก๊อตนะครับเด้อ ผู้ใดที่เฮ็ดนำก็เฮ็ดตามนะครับเด้อ บ่าวก๊อตบ่หวงสูตร หอมที่เหลือเราก็ตัดโรยหน้าครับผม ลูกโดด ลูกโดดครับ โรยลงไปพี่น้อง กับเครื่อง เคียงที่เราเฮ็ดไว้พี่น้อง โรยหน้า มันหอม นี่พี่น้อง เขี่ยลงไปครับ บ่แม่นหยังดอกครับ บ่แม่นหยังดอกครับพี่น้อง เพราะว่าเอาบักเขือใส่นี่บ่แม่นหยังเด้ จะได้กินผักกินหยังพร้อมนะครับ กินแต่เขียดแต่หยังหลายมันก็บ่นั่นพี่น้อง คืออยากกินผักแน่นะ บ่าวก๊อตก็เอิ้น เมนูนี้ก็ต้มยำซั่วกบ แม่นบ่ เอิ้นจั่งซั้นบ่สาว
จ้ะ สูตรบ่าวก๊อต
สูตรบ่าวก๊อตเด้อนะครับเนี่ย แต่บ่าวก๊อตยังบ่ทันปรุง แค่ใส่แต่ปลาร้าแล้วซื่อๆ
รอบักเขือจ้ะ
เอาบักเขือนะ แล้วบ่าวก๊อตสิปรุง ครับ ใส่เขือหน่อยหนึ่งพี่น้อง ใส่เขือหน่อยหนึ่ง ตามด้วยน้ำปลา คนแฮงเลยพี่น้องเอ้ย คนแฮงเขียดแตกเด้ คนแฮงเขียดแตกเขียดมุ่น เบิ่งดูพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อู้ บักใหญ่อีหลีเด้ เขียดตัวใหญ่เนาะ เดี๋ยวบ่าวก๊อตชิมก่อน ครับพี่น้อง อุ้ย ว่าหั่น แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย บ่าวก๊อตซิมเบิ่งอะ อ่ะ พี่น้อง ใส่ใบมอน กับใบอันหยังก็เอิ้น ใบกะเพราครับ เดี๋ยว ใบกะเพรา นี่ครับ หอม หอมแล้วก็หอมเปรย์ ผักชีไปเรื่อย นี่ครับผม โอ้ หอมพี่น้อง หอม หอม โอ้ย นี่ครับ พูดอ่ะ พี่น้องเอ้ย มาครับ เอาละ
ค่ะ ไปกินเด้อวันนี้พี่น้อง
ครับ พาไปกินนำบ่าวก๊อตด้วยครับผม พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับ มาครับพี่น้อง แล้วแล้วครับผม ต้มยำซั่วกบ
มาเด้อจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันจ้า
นะครับ โอ้ย ข้าวฮ้อนอีกแล้ว ยามใดก็ได้ โอ้ย ข้าวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย
เป็นอุปสรรคอยู่บ่ บ่าวก๊อต
โอ้ย โอ้ย ฮ้อน เออ แต่ว่าอัน อยากถามอยู่ อัน คันฮ้อนนี่เป็นค่อยเป็นจับหู ฮ้อนนี่จับขาบ่ได้หรือ คันฮ้อนนี่จับหูปั๊บโลด เอ๊ะ เป็นหยัง คือเฮ็ดจังซั่นเนาะ
เฮ้ย เบิ่ง สาวอูเฮ็ดให้เบิ่ง
<laughs> จับ โอ้ย ข่อยเกรงใจเจ้า ข่อยว่าสิเอาตัวนี้ นี่ <laughs> พี่น้องครับ ขาโต้พี่น้อง นี่ จ้ำน้ำก่อน
เคี่ยวออกจากเบาก่อนนะมัน
แซ่บ
ขอท่าได้เหรอพี่น้อง ขอท่าไปเลีย
แซ่บอะเนาะ ขาโต้แซ่บจัง ขาโต้ จ้ำน้ำก่อนแม่ จ้ำน้ำจุๆก่อน แซ่บ
แซ่บพี่น้อง
กระดูกไผ่เดี๋ยวเนาะ ยำมัน แซ่บแซ่บแซ่บ เอาลองเอามาจี่แล้วกันตำป่นเบิ่งเนาะ มื้อหน้า
ต้มใส่น้ำปลาร้าก็ได้
แต่ว่าจี่สิหอมกว่าเด้
ผักแกล้มหลายๆ
พอจี่แล้วเขาจั่งมาเอามาต้มนะ จี่แล้วก็ต้มใส่น้ำปลาร้า แล้วก็มาตำ น่าจะหอม
ไปหยังก็บ่ได้ดอกพี่น้อง ไปเก็บเห็ดก็บ่ได้ ไปหาจักจั่นก็บ่ได้จ้ะ ฝนตก ที่ครึ่งเดือนแล้วเนี่ยจ้ะ ตกอยู่เนี่ย
ไปไต่เขียดก็บ่ได้ถ่ายทำดอกพี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนลง ย้านนั่น
ย้านฟ้า ย้านฝน
ย้านฟ้า ย้านอันนั้นไหม ย้านโทรศัพท์พัง จับบ่คัก
เทิงบ่มีอันอุปกรณ์กันน้ำคือเพิ่นบ่
เดี๋ยวให้ได้กล้องดีๆ กันเนาะ
จ้ะ
พี่น้อง ตัวน้อยก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
หาใบมะขามอ่อนบ่ได้พี่น้อง อยู่นี่ใบมะขามอ่อนหายากจ้ะ ก็เลยได้ใส่อันมะขามเปียกกับใบมอญ
ครับ ใบมอญพี่น้อง ใส่ใบมอญ ดูดนิ้วมันเนี่ย
ขอบคุณ โอ้ ฮากผักชี
ครับพี่น้อง
ฮากผักชี
โอ้ย ขาตัว เนื้อล้วนๆเลยพี่น้อง ให้ขาตัว
แซ่บๆ
แซ่บเนาะ มันซดน้ำด้วย มันกินแม่ตัวนี้
อิ่ม ขาตัว กำลังนี่อิ่มเลยเนี่ยนะ
โอเค
บอกว่า เขาค่อยเบิ่ง แซ่บ
ครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บ่าวก๊อต Esan channal นะครับเด้อ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็บ่าวก๊อตก็มาเฮ็ดเมนูให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องครับ ต้มยำซั่วกบครับ แซ่บอยู่ครับผม ก็จั่งใดก็บ่มีหยังหลายเนาะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมรอคลิป ชมคลิปหน้านะครับผม